ระฆังหินยุคทวารวดี หินเจาะรูเชื่อกันว่าเป็นระฆังหินมักพบตามเมืองโบราณทั่วไปที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี พบในหลายจังหวัด เช่น จังหวัดสิงห์บุรี พบที่วัดโพเก้าต้น และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินบุรี จังหวัดลพบุรีพบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดชัยนาทพบที่วัดมหาธาตุและวัดสองพี่น้อง ส่วนในจังหวัดนครสวรรค์พบได้ที่วัดพระปรางค์เหลือง อำเภอพยุหะคีรี จัดทำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชราภา สิงห์ธนสาร ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วัดพระปรางค์เหลืองเป็นวัดโบราณที่เก่าแก่มากวัดหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ โดยกรมศิลปากรได้คำนวณอายุของวัดไว้ว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้า ซึ่งเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จากปูชนียสถานสำคัญ เช่น องค์พระปรางค์ พระวิหาร พระอุโบสถ บ่งบอกถึงอายุของโบราณสถานของวัด มีอายุยาวนานถึงปัจจุบันประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ปีความสำคัญในอดีต วัดพระปรางค์เหลืองยังอยู่ใกล้กับโบราณสถานเมืองบน อันเป็นหัวเมืองโบราณสมัยทวารวดี ยังปรากฏร่องรอยคูเมืองโบราณสถานติดอยู่ด้านทิศเหนือของวัด ซึ่งนับได้ว่าวัดพระปรางค์เหลืองเคยเป็นชุมชนและแหล่งอารยธรรมแห่งหนึ่งของชาติไทยมาแต่โบราณ ในอดีตที่ผ่านมาวัดนี้มีชื่อเสียงในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยทางยาสมุนไพรไสยศาสตร์รดน้ำมนต์และคาถาอาคมตามหลักของแผนโบราณ ในช่วงหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมาวัดพระปรางค์เหลืองแห่งนี้มีหลวงพ่อเงินอดีตเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรมาใช้รักษาผู้คนที่เจ็บป่วยมาช้านาน พระปรางจามเทวีศรีสุวรรณ พระปรางค์เหลือง พระปรางค์เหลืององค์เดิมเล่ากันว่าเป็นเจดีย์เก่าอยู่ในพื้นที่โบราณสถานเมืองบนสมัยทวารวดีพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก และมีการบูรณะในสมัยอยุธยา พระครูพยุหานุศาสตร์หรือหลวงพ่อเงินกราบทูลแก่กรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าบนกองอิฐนั้นน่าจะเป็นพระปรางค์เล็กๆทาสีเหลืองไว้สมควรชื่อพระปรางค์เหลืองพระปรางค์องค์นี้มีลักษณะเป็นพูนอิฐและดินสูงเหมือนเนินเขาเตี้ย พระปรางค์องค์ปัจจุบันเป็นศิลปะแบบสมัยอยุธยาตอนปลายแบบก่อสร้างจำลองจากเจดีย์เก่าข้างพระอุโบสถที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ภายในองค์พระปรางค์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ สาเหตุที่ไม่สร้างครอบพระปรางค์องค์เดิมเพราะต้องการอนุรักษ์ให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นพระปรางค์องค์เก่า พระปรางจามเทวีศรีสุวรรณ พระปรางค์เหลือง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเสร็จปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยพระครูนิวิธมณีวงศ์หรือหลวงพ่อสะอาด วัดเขาแก้วเป็นผู้สร้าง มีพระครูนิสิตคุณากร หลวงพ่อสนมเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาในการก่อสร้าง ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สิบแปด ล้านบาท องค์พระปรางค์เหลืององค์เดิม องค์พระปรางค์เหลืององค์เดิมนั้น มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เป็นเจดีย์องค์เก่าอยู่ในพื้นที่โบราณสถานเมืองบน สมัยทวารวดี และมีการบูรณะในสมัยอยุธยา เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดกว้างด้านละ เจ็ด เมตร สูงประมาณ ห้า เมตร ปัจจุบันมีลักษณะเป็นพูนดินสูง เหมือนเนินเขาเตี้ย ตามหลักฐานจากหนังสือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เสด็จตรวจการคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีใจความว่า เมื่อตั้งแต่ดูพระปรางค์เหลือง ได้พบกองอิฐเป็นกองมีสีเหลืองอยู่ พอรู้ว่าเดิมเป็นพระปรางค์หรือเจดีย์ไม่สู้โต ตั้งอยู่ริมน้ำ โดยหลวงพ่อเงินได้กราบทูลองค์พระยาดำรงราชานุภาพว่า บนกองอิฐนั้นน่าจะเป็นองค์พระปรางค์เล็กๆและทาสีเหลืองไว้ สมควรชื่อพระปรางค์เหลือง ซึ่งปัจจุบันพระปรางค์องค์นี้มีลักษณะเป็นพูนอิฐและดินสูงเหมือนเนินเขาเตี้ย จัดทำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชราภาสิงห์ธนสาร ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ